ในการขายเนี่ยเรามักจะเจอคำถามต่างๆนานา สังเกตไหมทุกเซลล์จะเจอคำถาม แต่คำตอบแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน แต่คำถามที่เจอเนี่ยจะใกล้เคียงกันมาก เช่น ทำไมของคุณแพงจัง อืม ลดราคาได้ไหม อืม หรือว่าไหนบอกซิว่ามันตอบโจทย์ผมยังไง อ่า ไหนบอกซิว่าคุณแตกต่างจากคู่แข่งยังไง อืม คำถามแนวนี้เป็นประจำ เรามาดูกันวิธีการตอบคำถามแรกที่ลูกค้ามักจะถามเสมอเลยว่า โหย ของคุณน่ะแพงมากเลย ลดได้ไหม ราคาเจ้าอื่นที่เสนอมาก็เหมือนเหมือนกันหมดแหละ ผมอยากได้ของถูกกับพี่ ลดให้ผมได้ไหม ประจำเลย ลูกค้ามักจะพูดคำถามนี้กับเรา เรามาดูกันวิธีที่ผมใช้ตอบ ผมจะมักตอบแบบนี้เสมอ หนึ่ง พี่ครับ ของถูกและดีบนโลกเนี่ยมันไม่ค่อยมีหรอกนะครับ และลูกค้าก็ไม่ได้ต้องการของถูกเสมอ อันนี้ผมอยากให้เซลล์นึกไว้ในใจ เพราะว่าถ้าเกิดคุณเชื่อไปเสมอว่าลูกค้าต้องการของถูกเสมอ คุณจะไม่มีวันขายของที่มีราคาได้เลย แต่อยากจะให้นึกสิ่งหนึ่งในตลาด ถ้าเกิดคนต้องการของถูกในเสมอ Lamborghini Ferrari Benz บี เอ็ม คงขายไม่ได้ ทุกคนก็คงจะไปขับ Suzuki หรือว่า Toyota กันหมด iPhone คงขายไม่ได้ ทุกคนคงจะไปซื้อ Samsung หรือไม่ก็ แอล จี หรือว่า Huawei หรือไม่ก็ Vivo หรือไม่ก็ Oppo กันหมด ผมอยากให้คิดแบบนี้นะครับ แต่ลูกค้าเขามักจะต่อราคา แล้วก็บอกว่าอยากได้ของถูก ก็เพราะว่าเขาก็อยากได้ของถูกจริงๆ แต่การที่เขาต่อราคาคุณแล้วอ่ะ ให้จำไว้ว่าเขาเลือกคุณแล้ว เพราะว่าเขาอยากได้ของคุณไง เขาเลยต่อคุณ เขาไม่อยากได้ เขาไม่มาเสียเวลาต่อคุณหรอก ให้นึกอย่างนี้ไว้ก่อน เป็นบวกไว้ก่อน ผมก็จะมักจะบอกเขาเสมอ พี่ครับ ผมให้ราคาพี่ได้นะ แต่พี่จบงานกับผมเลยไหม พูดอย่างนี้เขาก็จะเห็นว่าสปิริตของเราในการลดราคา มีลดเยอะลดน้อย ค่อยว่ากัน พี่ชอบผมจริงๆไหมครับ ถ้าผมลดให้พี่เอาเลยไหมครับ ผมพูดอย่างนี้จริงๆ สม่ำเสมอเลย เขาก็จะบอกว่า เออ เอามาเลย ลด เฮ้อ ยังไม่ทันบอกเลยว่าจะลดเท่าไหร่ บอกว่าเอาแล้ว สักบาทหนึ่งลดดีไหม นั่นก็ไม่ดีเนาะ เราก็ควรจะมีความซื่อสัตย์แล้วก็ตรงไปตรงมากับลูกค้าด้วย ผมจะเป็นคนที่ตรงไปตรงมากับลูกค้าเสมอ บางทีต้องด่าลูกค้าก็ด่า บางทีที่จะชมก็ชม ผมก็จะบอกลูกค้าในอัตราส่วนที่ผมลดได้ ให้ลูกค้ารู้สึกโอเค และผมก็ยังทำธุรกิจไปได้ด้วย ทุกธุรกิจต้องมีกำไร แต่เราไม่จำเป็นต้องขายของที่ถูกที่สุดเสมอ เพราะในใจเรารู้อยู่แล้วว่าเรากำลังขายของที่ดีที่สุดนะครับ นั่นคือวิธีแรกในการตอบคำถามว่าลดราคาได้ไหม คุณจะเห็นว่าผมไม่ได้ตอบคุณด้วยซ้ำไปว่าผมตอบว่าอะไร ผมพูดไปอ้อมๆกว้างๆ เขาก็เห็นภาพจริงในตลาด แล้วก็เห็นเจตนาของเรา คำถามที่สอง คุณแตกจากคู่แตกต่างจากคู่แข่งยังไง คำถามนี้ตอบยากมากๆสำหรับบางคน สิ่งหนึ่งที่คุณตอบได้เลยถ้าคุณขายเกี่ยวกับเรื่องงาน service ก็เน้นไปที่บุคลากรในบริษัทของคุณ พนักงานในบริษัทของผมทุกคนเป็นคนดีน่ารัก มีจิตใจที่อยากจะทำงานตอบสนองความต้องการลูกค้าให้ลูกค้ามีความสุขที่สุด ผมสิ่งแรกที่ผมตอบเสมอเลยก็คือบริษัทผมพนักงานทุกคนทำงานเพื่อให้ลูกค้ามีความสุขที่สุดครับ และได้ผลงานดีที่สุดนี่คือสิ่งหนึ่งที่ผมแตกต่างจริงๆ ต่อมาคือเรื่อง service ต่อมาคือเรื่องคุณภาพ และต่อมาคือเรื่องราคา ผมก็พยายามให้ดีที่สุดในตลาดจริงๆครับ แต่เพื่อให้ผมอยู่รอดและไปกับลูกค้าได้นานๆ ไม่ได้ขายของดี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 สุดท้ายเจ๊งเพราะกำไรไม่พอ ผมก็ต้องขอมีกำไรนิดนึงนะครับพี่ นี่คือข้อแตกต่างของเรา ตึงโป๊ะ อืม ผมจะมีการเปรียบเทียบสิ่งหนึ่งเสมอเลยในตลาด ผมเนี่ยจะเป็นคนที่ชอบใช้อุปกรณ์ตัวหนึ่งที่แตกต่างจากคู่แข่ง ลูกค้าก็มักจะมีความกังวลว่าทำไมถึงผมใช้ด้วยความแตกต่าง แต่ราคาผมเท่ากับคู่แข่ง ผมก็ต้องบอกว่าเฮ้ยผมเป็นคนที่ซื้อวอลลุ่มเยอะ ถูกไหม แล้วก็ผมอยากขายของดีให้กับลูกค้า หกเจ้าที่แข่งกับผมใช้ผลิตภัณฑ์ B หมด ผมเป็นคนเดียวที่ใช้ผลิตภัณฑ์ A แต่ผมรู้ว่า A เนี่ยคือของดีเป็นของยุโรป แต่ B เป็นของที่มาจากจีน ถูกถึงทุกคนใช้ ผมก็จะถามกลับไปลูกค้าว่า พี่เดินพี่เดินไปที่ท้องถนนเนี่ย พี่เห็นเบนซ์ บี เอ็ม กับ โตโยต้า อันไหนเยอะกว่ากัน เขาก็ต้องบอกว่า โตโยต้า กับ ฮอนด้า เบนซ์กับ บี เอ็ม จะเห็นน้อย เพราะอะไรครับพี่ มันแพง ทำไมถึงมันแพงครับพี่ ของมันมีคุณภาพ เช่นเดียวกันกับอุปกรณ์ที่ผมขายครับพี่ ทำไมถึงผมไม่เหมือนเจ้าอื่นเลย ก็ของผมมันดีครับ คุณภาพมันสูง ราคามันก็เลยสูงหน่อย แต่วันนี้ผมกำลังขายของให้พี่ในราคาที่พี่ซื้อในอุปกรณ์ B ทั้งหมดเลย แล้วทำไมถึงคุณทำได้ ผมซื้อวอลลุ่มเยอะครับ ผมใช้ของดีมาตลอด ผมสามารถ bargaining power ได้ อธิบายให้ลูกค้า บางทีลูกค้าไม่เข้าใจที่มาที่ไปของเรา นะครับ ต่อมาเนี่ยผมเคยให้เซลล์ผมไปวิ่งขายงานที่หนึ่ง ผมไปเจอลูกค้ากับเซลล์ของผม ลูกค้าบอกผมว่า เฮ้ยคุณ ทำไมของคุณถูกที่สุดเลย เพราะลูกพนักงานของผมขายของมาตลอด เชื่อมาตลอดว่าตลาดนี้แข่งขันสูงมาก ต้องขายของถูกเสมอ ไปเสนอราคาถูกให้ลูกค้า ทางเจ้าของโรงงานบอกผมว่า เฮ้ยคุณเบิร์ตคุณขายของถูกที่สุดเลย ผมกลัวแล้วแหละ ผมกลัวแล้วว่าคุณขายของไม่ดีเพราะราคาของคุณมาถูกกว่าคู่แข่งเยอะมาก มุมนี้ก็มี บางคนเขาไม่ได้ต้องการของถูกเสมอนะครับ ถ้าเกิดทุกคนที่ต้องการของถูกเสมอ อย่างที่ผมบอกกลับมาที่เดิม ทุกคนก็คงขับโตโยต้าเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ศึกษาลูกค้าที่ดีก่อนที่จะเข้าไปหาลูกค้า ถามลูกค้าให้เยอะ เข้าใจความต้องการที่แท้จริงของเขา แล้วค่อยตอบเขานะครับ ขอบคุณครับ